วันพีซในภาคเอลบัฟเนี่ยดูเหมือนจะตื่นเต้นขึ้นมามากๆแล้วนะครับ จากการที่เปิดเผยเนื้อหาตัวละคร Rocks D Xebec หรือว่าพ่อของหนวดดำนั่นเอง โจรสลัดตัวร้ายกาจก่อนจะมาถึงยุคของโรเจอร์ ที่มีลูกน้องเก่งมากๆ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังภายหลังเช่น หนวดขาว ชิกิ ไคโด บิ๊กมัม สตุซี่ เรื่องราวที่เปิดเผยมาก่อนหน้านี้เท่าที่เรารู้เกี่ยวกับล็อก พวกเขาครองทะเลก่อนที่กลุ่มโกดีโรเจอร์จะขึ้นมามีอำนาจ และต่อสู้ที่หุบเขาพระเจ้าหรือก็อดวัลเล่เป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างกลุ่มโจรสลัดล็อกกับกองทัพเรือ และกลุ่มโจรสลัดของโรเจอร์ ซึ่งผลลัพธ์คือการล่มสลายของกลุ่มล็อก ล็อกพ่ายแพ้ให้กับโจรสลัดนำโดยโรเจอร์ และกองทัพเรือที่นำโดยกราฟ หลังจากการล่มสลายของล็อกโรเจอร์ก็กลายเป็นราชาโจรสลัดในภายหลัง ส่วนกราฟก็ได้เป็นวีรบุรุษทหารเรือ นี่เป็นเพียงเนื้อหาบางส่วนที่เปิดเผยในตอนนี้ เรื่องราวของล็อกจะเป็นยังไง มาตามดูกันได้ในคลิปต่อไปนะครับ